มาดูหวีคลัตช์กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Mazda พันสอง นะคะ หวีคลัตช์ Mazda พันสอง ต้องมาวัดกันดูอะค่ะ ตรงนี้เขาจะมีร่องนะคะ หน้ากว้าง หน้ากว้างจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ เจ็ดจุดสองห้า นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นขอบนะคะ ขอบในนะคะ ขอบนอกนะคะ ขออภัยขอบนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูขอบนอกนะคะ เน้นที่ขอบนอก ห้า นิ้วนะคะ ขอบนอกจะอยู่ที่ ห้า นิ้ว แต่ถ้าเป็นขอบด้านในสุดนะคะ จะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งนะคะ ขอบนี้มาขอบนี้ สี่ นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ทั้งหมด เก้า นิ้วครึ่งค่ะ นะคะ อยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่ง จุดนี้มาจุดนี้นะคะ เก้า นิ้วครึ่ง กลับดูอีกด้านหนึ่งนะคะ หน้าตาแบบนี้เลย